ไหนล่ะ
เอาลงเลยเอาจุด จะปล่อยโคมแล้ว
เฮ้ย
เขาดาว เอาจุดตรงไหน
เออจับหางไว้นะ
ไม่
เอาแล้ววันนี้เออ
เดี๋ยวรอให้มันตีโป่งก่อน
ตอนนี้นะคะเราก็จะเขาดาวน์
อ่ะไม้ถูกกล้องเนี่ยอ่ะ
เอาเลยจับจัด ถ่ายรูปเลยนะอย่าให้หางมันลงนะ
มันคืออะไรตรงนี้มันเป็นเชื้อ
เออเชียร์
กระดาษทิชชู่เหรอ่ะ
ไม่ใช่
ชู่ชุบน้ำมันนี่ ชุบเทียน
ไม่รู้อะไรของเขาหรอก
ทิชชู่ปะไอทิชชู่มันไอ้นี่
เทชู่นี่
ทิชชู่ ชุบน้ำมัน
มันจะขึ้นไหมเนาะนี่เนาะทำไมมัน
คือ
เริ่มโป่งแล้วนะ
ควันไม่ขึ้นเลย
เดี๋ยวมันไหม้ไม่เต็ม
ไปแล้วอ่ะ
จุดอีกข้างนี้
ป๋าไปแล้วอ่ะ
ของเขาปล่อยแล้วเหรอ
ไปแล้ว พ่อรู้แล้วเราจะไปเนี่ย
ลุงเลงซื้อมาจากไหนอ่ะ
นู่นอยู่ข้างหน้า
มัน
มันต้องแกะเป็นฝอยเออ
ไปแล้วอ่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยแกะเป็นฝอย พอแล้วแหละมันลามแล้วล่ะ
เนี่ย
พอแล้วป๋า
เฮ้ย ไอ้โต
เดี๋ยวมันไม่เต็ม
ไป